สวัสดีนะครับ สวัสดีวันที่ 31 มกราคม 2563 นะครับ วันนี้ก็จะมีไม้ 13 ชุดมาให้ท่านได้เลือกกันนะครับนะวันนี้ก็จะไปเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าแดดตอนนี้ก็สายมากแล้วนะครับ ประมาณ2โมงกว่าๆแล้วครับ นะก็ประมาณ2โมงกว่าๆนะครับ แต่ นะครับพอตอนเช้ามันก็ขึ้นช้านะครับ แต่พอตอนนี้มันก็ดันร้อนอีกนะฮะโอเคนะครับ ไปดูชุดที่ 1 กันเลยครับ ก็ขอบอกก่อนนะครับ แต่ละชุดนี่550นะครับ พร้อมส่งนะครับ แล้วก็เป็นคะสีนะครับคะสีคะไซส์กันไปนะครับ ผมนะก็มีทั้งดอกแต่ละดอกนี่จะไม่เหมือนกันนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็เริ่มจากชุดที่ 1 เลยนะครับนะดอกชุดที่1นะครับก็คือดอกชมพูอมแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเหลืองแล้วก็มีขาวนะครับครับนะก็ไปดูใกล้ๆกันนะครับนี่ฮะเป็นแบบดอกแบบนี้นะครับ นะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหลืองนะครับผมนะฮะเหลืองจักรพรรดินะครับ นะแบบนี้นะครับ แล้วก็ชมพูนะครับผมชมพูแบบนี้นะครับนะฮะ550 รวมส่งนะครับผมชุดที่1นะครับคราวนี้ก็มาดูชุดที่2นะครับชุดที่2ก็จะมีนะครับสีโอรสนะครับผมแล้วก็จะมีสีแดงนะครับผมแล้วก็จะมีสีม่วงนะครับผม550 รวมส่งเหมือนกันนะครับผมมาดูชุดที่3นะครับชุดที่3ก็จะมีชมพูแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีสีชมพูอีกแบบหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีสีขาวนะครับผมนะมันคนละอย่างกันนะครับใบคนละอย่างกันนะครับ550 รวมส่งเหมือนกันนะครับผมอันนี้ชมพูขาว ขาวแบบ ไม่ใช่สีขาวอมชมพูนะครับต้นนี้นะครับผม ทรงสวยนะครับพุ่มสวยนะครับผมชุดที่3 550 รวมส่งเหมือนกันนะครับ ครับก็มาดูชุดที่4กันนะครับชุดที่4ก็จะมี สีชมพูแล้วก็ชมพูแบบนี้นะครับแล้วก็มีสีเหลืองนะครับ สีเหลืองเหลืองจักรพรรดินะครับผม550 รวมส่งเหมือนกันนะครับชุดที่4นะครับก็ดูจาก เหลืองจักรพรรดินะครับผมนะก็จะสวยนะครับตัวนี้นะครับเหลืองจักรพรรดินี่จะเป็นเหลืองแบบไหนนะครับเป็นเหลืองแบบที่ว่ามันจะมีดอกซ้อนนะครับเป็นซ้อนๆเป็นชั้นๆกันนะครับเป็นเหมือนกุหลาบนะครับเหมือนเหลืองกุหลาบนะครับ นะก็ พุ่มสวยนะครับชมพูต้นนี้ก็พุ่มสวยนะครับส่วนชมพูนี่ก็แบบนี้นะครับดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับก็ดอกเขาก็สวยนะครับเนี่ยชมพูแบบนี้นะครับชมพูอมแดงนะครับโอเคนะครับชุดที่4ผ่านไปนะครับมาดูชุดที่5กัน มาดูชุดที่5กันนะครับชุดที่5ก็จะมี ขาวล่องแดงนะครับแล้วก็จะมี เหลืองนะครับผมแล้วก็จะมีม่วงนะครับผมชุดที่5นี่ก็550รวมส่งเหมือนกันนะครับชุดที่6นะครับผมชุดที่6ก็จะมีเหลืองนะครับเหลืองแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเหลืองแบบนี้นะครับนี่นะครับเหลืองแบบนี้แล้วก็ชมพูนะครับแล้วก็มีขาวนะครับ ชุดที่6นี่ก็550รวมส่งเหมือนกันนะครับ ชุดที่7นะครับผมชุดที่7ก็จะมีสี เหลืองนะครับมีเหลืองแล้วก็จะมี ชมพู ขาวล่องแดงแบบนี้นะครับผมนะไม่รู้แชร์ไลหรือเปล่าครับแดงแชร์ไลนะครับแบบนี้นะฮะ นะแล้วก็จะมีอีก ชุดหนึ่งนะครับก็คือชมพูสีโอรสนะครับออกไปทางโอรสมากกว่านะครับชุดที่7นี่นะครับนะ550รวมส่งเหมือนกันนะครับ มาดูชุดที่8นะครับผมชุดที่8นี่ก็จะมีแดงนะครับแดงแล้วก็มีชมพูทรัพย์สมบูรณ์นะครับแล้วก็จะมี เหลืองนะครับผมนะชุดนี้ก็550รวมส่งเหมือนกันนะครับมีต้นใหญ่ๆเลยนะครับทั้งหมดนี้อยู่ในกระถาง8นิ้วหมดทุกต้นนะครับผมนะ มาดูชุดที่9นะครับชุดที่9นี้ก็จะประกอบด้วยเหลืองนะครับผมสีเหลือง เหลืองจันทรานะครับแล้วก็สีโอรสนะครับผมแล้วก็สีแดงนะครับผมชุดที่9นี้ก็550นะครับ รวมส่งนะครับผม มาดูชุดที่10นะครับชุดที่10นี้ก็มีชมพูทรัพย์เจริญนะครับชมพูนี่เป็นชมพูดอกซ้อนนะครับดอกซ้อนเป็นชั้นๆนะครับเหมือนกุหลาบนะครับแล้วก็จะมีเหลืองแล้วก็จะมีแดงอุดมทรัพย์1ต้นนะครับผม นะชุดที่10นี้ก็550รวมส่งเหมือนกันนะครับต่อไปชุดที่11นะครับ ชุดที่11นะครับผมก็จะมีเหลืองแล้วก็จะมี น่าจะเป็นซับไหลมานะครับแล้วก็จะมีอีกชมพูหนึ่งนะครับ ชมพูน่าจะเป็นคล้ายๆกับชมพู เขาเรียกว่าอะไรเนาะแต่ดอกสวยนะครับคล้ายๆกับชมพูลายหางปลากัดนะครับชุดที่11นี่นะครับ550รวมส่งเหมือนกันนะครับ ชุดที่12นะครับผมก็จะมีแดงกุหลาบนะครับแดงกุหลาบแล้วก็จะมี อีกต้นหนึ่งนะครับไอ้ต้นนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับเป็นโอรสนะครับสีโอรสแล้วก็มีสีเหลืองนะครับผม นะครับสีเหลืองนี่คล้ายๆกับเหลืองจักรพรรดินะครับ550รวมส่งเหมือนกันนะครับผมชุดที่13นะครับผมก็จะมีดอกสีขาวนะครับสีขาวแล้วก็จะมีสีโอรสแล้วก็มีสีเหลืองนะครับดูเหลืองต้นนั้นนะครับ มี2กิ่งนะครับแยกออกมาแล้วก็เป็นพุ่มเลยนะครับเป็นพุ่ม ใหญ่เลยนะครับน่าจะเป็นเหลืองจักรพรรดินะครับ 550รวมส่งเหมือนกันนะครับผมนะครับก็หลังจากนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็คือมีทั้งหมด13ชุดนะครับผมนะใครต้องการชุดไหนก็บอกมานะครับ นะก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆจากช่อง Bakh Thong channel นะครับผมนะฮะก็ผมก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนท่านนะครับทุกท่านนะครับนอกจากความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆที่พอจะให้ท่านได้บ้างนะครับนะ ก็เป็นการ feedback นะครับให้สัมมนาคุณนะครับก็เป็นเขาเรียกว่ากับลูกค้านะครับ พอท่านเจอปัญหากับต้นไม้นะครับท่านอาจจะโทรมาถามผมหรือว่าอาจจะ ไลน์มาถามผมหรืออาจจะตอบอาจจะคอมเมนต์ถามได้นะครับผมนะฮะ แบบนี้นะครับเป็นการตอบแทนท่านนะครับผมนะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนพระคุณยังไงกับ ทุกท่านที่อุปการะคุณนะครับ ขอบคุณคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับทั้งหลายนะครับ นะที่เคยซื้อต้นไม้จากผมไปนะครับผมนะก็หลังจากนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้นะครับอยู่ใต้ลิงก์นะครับผมนะแล้วก็ไลน์มาก็ได้นะครับหรือว่าจะติดต่อมาหรือจะโทรมายังไงก็ได้นะครับผมนะมีแต่โอนนะครับโอนอย่างเดียวนะครับผมนะยังไม่มีปลายทางนะครับเพราะว่าเคยส่งปลายทางแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับเกิดต้นไม้ตีกลับนะครับนะไม่มีคนรับนะครับบางครั้งไม่มีคนรับต้นไม้เกิดความเสียหายนะครับผมนะ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ